สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึง ยี่สิบ เมษายนนะคะ สำหรับคนที่รักคลุมเครือกับคนรักเก่า อย่าจริงจังจนมากเกินไปนะ ฟังไว้เป็น guideline ฟังไว้เป็นแนวทาง มันเป็นการดูโดยรวม ไม่ได้เป็นการเจาะจงบุคคลอะไรทั้งนั้นนะคะ ถ้าใครคิดว่าตรงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับนิดด้วยให้เป็นกำลังใจ ใครอยากดูดวงส่วนตัว add ไลน์ข้างล่างได้ค่ะ เป็นของประจำเดือนธันวาคมนี้นะสำหรับชาวราศีเมษค่ะ มาฟังกันนะ มาดูสำหรับคนที่คลุมเครือเลยดีกว่า ไพ่บอกว่า The Devil ไพ่ The Lover จริงๆ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ มันเป็นรักสามเศร้า มันเป็นรักที่แบบ อ่า ต้องสื่อสารเจ็ดถ้วย จริงๆ คุณก็คิดเหมือนกันว่า อ่า ค่ะ มาต่อนะ ไพ่บอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเป็น อ่า บุคคลที่สาม ในใจคุณก็คิดเหมือนกันว่าคุณเป็นตัวเลือกหรือเปล่านะคะ ไพ่บอกว่า The Magician เขาก็ยังพยายามกับความรักความสัมพันธ์นี้อยู่ เขาทั้งรักทั้งหลงคุณแหละนะ ด้วยความที่ว่า สิบ เหรียญเขารักคุณมากในช่วงนี้ค่ะ คนรักของคุณนะ มันมี หก เหรียญค่ะ หก เหรียญในที่นี้คุณก็ take action หาเขาการสื่อสารและพูดคุย คุณเจ็บนะ กับรักครั้งเนี้ย แต่คุณก็ยังพยายามดื้อดึงที่จะไปด้วยกันค่ะ ให้ระวังในเรื่องอารมณ์ร้อนของคุณนะ ไพ่บอกเลย อาจจะอารมณ์ในช่วงนี้คุณอาจจะหงุดหงิดนะ เอาแต่ใจมากอารมณ์ร้อน ไพ่บอกว่าไพ่ The Chariot ต่อให้คุณงี่เง่ามากแค่ไหน เขาก็ไม่ปล่อยมือคุณค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้คุณก็รู้สึกเบื่อหน่ายมาก แต่ไพ่บอกว่าเขาคิดถึงคุณตลอดเวลานะคะ ไพ่บอกว่าคุณเสียใจมาก เสียใจกับเขามาเยอะ ทั้งมีเก้าดาบทั้งสิบดาบ แต่ไพ่บอกว่า The Star ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณยังมีความหวัง ยังมีความแบบ สมหวังอยู่ สี่เหรียญค่ะ ช่วงนี้คนรักของคุณเนาะ อาจจะมีการแอบหึงแอบหวง แต่เขาไม่พูด เขานิ่งค่ะ ไพ่บอกว่าเขารักนะ แต่ด้วยความที่คุณก็คิดมากอยู่เหมือนกัน มันเป็นรักที่สามเศร้า คุณเป็นตัวเลือกหนึ่งในตัวเลือกของเขาหรือเปล่า คุณลังเลค่ะกับความรักความสัมพันธ์นี้ แต่ไพ่เขาก็พยายามความรักความสัมพันธ์ของคุณให้ไปถึงฝั่งแหละ เขารักค่ะ เขารักคุณจริงๆ อ่า มันเหมือนประมาณที่ช่วงนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ take action ในการพูดคุยหน่อย คุณรู้สึกน้อยเหมือนกัน รู้สึกเจ็บเหมือนกัน กับที่แบบว่ามันเป็นรักที่มันเป็นสามสามเศร้า โดยที่เขาไม่มีความชัดเจนให้คุณเลย นะคะ คุณรู้สึกเบื่อหน่ายมาก อยากจะอยู่กับตัวเองละ อยากจะไป แต่ไพ่บอกว่า The Chariot คุณยังไปไหนไม่ได้ค่ะ ต่อให้คุณไปไกลแค่ไหน คุณก็ยังขี่วนกลับมาค่ะ เห็นไหม เป็นมอเตอร์ไซค์ คุณก็ยังมีการวนกลับมาหาเขาอะนะ ต่อให้คุณแบบว่าไม่เอาแล้วค่ะ ไม่ยูเทิร์น ไม่ทั้งนั้น ใช่ คุณไม่เอา แต่คุณปากคุณพูดได้ไง แต่ใจคุณยังอยู่ตรงเนี้ย คุณยังอยู่ที่เขา ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า อ่ะ อาจจะเป็นชาวราศีมังกรค่ะ ราศีมิถุน ราศีกุม ราศีกรกฎค่ะ มาดูความรู้สึกของคนรักของคุณดีกว่า คนรักของคุณ ขอไพ่ค่ะ เขารู้สึกยังไงบ้าง คนที่คลุมเครือ เขารู้สึกยังไงกับชาวราศีเมษค่ะ สิบดาบ เขาก็เจ็บเหมือนกัน Hermit เขาก็อยู่กับตัวเองอยู่เหมือนกัน คือช่วงนี้คุณอ่ะแบบใจแข็งกับเขามาก คุณโกรธเขาบ่อยเหลือเกิน นะ เขาพยายามใจเย็นกับคุณค่ะ พยายามที่จะพาคุณไปถึงฝั่ง แต่ช่วงนี้คุณอาจจะคิดมากไปเอง มโนไปเองหรือเปล่าคะ ชาวราศีเมษ สิบถ้วยค่ะ เขายังอยากให้คุณเป็นครอบครัวค่ะ Temperance เริ่มต้นกันใหม่อีกรอบได้ไหม ห้าเหรียญค่ะ ต่อให้คุณงี่เง่าหรือโกรธยังยังไง เขาก็ยังตามง้อคุณค่ะ จากไพ่ก็คือเหมือนปล่อยให้คุณใจเย็นก่อนอะอารมณ์ประมาณนี้ เขารู้สึกว่าคุณช่วงนี้อารมณ์ร้อนมาก เอาแต่ใจมากอะ เขารู้ว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันเป็นเรื่องบุคคลที่สาม เรื่องสามคน มันพัง พังเพราะเขาเอง เขาก็รู้ เขาก็เลยมีการตัดสินใจค่ะ ไพ่บอกว่ามีคิงถือดาบ เป็นการตัดสินใจที่เขาอยากจะตัดสินใจอะไรบางอย่าง สามเหรียญ เขาเรียกใครคะ แม่หมอ เป็นแล้วแต่บุคคลนะ แต่ท่านี้เปิดแนบไพ่ตรงนี้ สามเหรียญ Justice เขาเลือกคุณค่ะ ไพ่บอกเขาเลือกคุณ เขาต้องการชัดเจนกับคุณ มันมีการตัดสินใจแล้ว มันมีไพ่ The Devil จริง กับการที่เขาก็เจ็บเหมือนกันที่มันมีสามคน เขาอยู่กับตัวเอง เขารู้สึกว่าเขาคิดอะไรได้มากค่ะ เขาต้องการที่จะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ เขาก็เลยเหมือนประมาณที่ว่ามีเกณฑ์ที่เขาตัดสินใจที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แบบกระทันหันค่ะ สามเหรียญค่ะ เขาเลือกคุณนะ ยังอยากที่จะพาคุณไปถึงฝั่งค่ะ ต้องการความชัดเจน เขาจะให้ความชัดเจนกับคุณนะ อาจจะเป็นชาวราศีธนูราศีกันค่ะ ราศีมังกร ราศีตุล มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณ ดีกว่าสำหรับคนที่คลุมเครือค่ะ ขอไพ่ค่ะ พูดคุยเนาะ สี่เหรียญ สิบเหรียญ หนึ่งดาบ ไพ่พระขึ้นมาเลย ไพ่ได้มาบอกนะคะ เหมือนความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะก็ยังไปได้เรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้เขาอาจจะหึงหวงคุณมากทีเดียวสิบเหรียญค่ะ ตอนนี้คุณยังมีความสุขได้นะหนึ่งดาบตัดจบในเรื่องราวเก่าๆไปค่ะ ช่วงนี้สวดมนต์ขอพรในเรื่องความรักได้ค่ะสวดมนต์เลย นะคะหรือคุณอาจจะอยากจะพาเขาไปทำบุญ ร่วมขันกันก็ได้ค่ะเสริมบุญในเรื่องความรักของคุณให้มันแน่นกันมากขึ้น ถ้าเป็นคู่กันก็ขอให้ไปแบบไม่มีอุปสรรคแต่ถ้าไม่ใช่คุณก็คิดแค่ว่า ให้หมดเวรหมดกรรมและคุณก็ ให้เจอความรักดีๆแค่นั้นพอมันแล้วแต่บุคคลนะนี่บอกเลย Hermit สองเหรียญเขาพยายามประคับประคองค่ะกับการที่เขาได้อยู่คนเดียวได้อยู่นิ่งๆด้วยการที่คุณอาจจะทะเลาะกันในช่วงขณะหนึ่งเขาได้อยู่กับตัวเองว่าเขาควรที่จะทำไง ไพ่บอกเลยเขายังอยากที่จะประคับประคองคุณอยู่เขายังกักคุณอยู่เขายังห่วงคุณอยู่แล้วก็ยังห่วงคุณด้วยไพ่เดทค่ะเขาอยากให้คุณจบในเรื่องของเรื่องราวต่างๆเนี่ยให้มันไปให้จบ แต่ความรู้สึกของคุณมันรู้สึกล้มเหลวไปหมดแล้วอะความรักครั้งนี้เพราะเขาอาจจะมีเจ้าของ ถ้าจากไพ่ไพ่เด็ด สิบเหรียญค่ะจริงๆคุณก็รักเขาแหละแต่ช่วงนี้คุณอารมณ์ร้อนไปหมดเลยคุณไม่โอเคเขาต่อให้เขาพูดยังไง อ่าพูดยังไงก็ได้ที่แบบเหมือน เล้าลมให้คุณแบบ อยู่ตรงนี้ คุณก็ไม่ฟังค่ะชาวราศีเมษไม่ฟังนะชาวสอง พูดเลยก็คือเหมือนเขาก็อยากจะปล่อย ปล่อยอยากกลับไปอยู่กับแฟนอยากกลับไปอยู่กับครอบครัวคุณเชิญค่ะ หนึ่งดาบอยากตัดจบ แต่ไพ่เดอะสตาร์สมหวังอยู่ในความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ สมหวังอยู่แต่ในที่นี้คุณอยากอยู่ต่างคนต่างอยู่ก่อนไหมห้าเหรียญค่ะเขายังมีการตามตื้อตามง้อคุณอยู่แต่ในช่วงนี้คุณรู้สึกสับสนกับตัวเองเหมือนกันว่า จะกลับไปดีไหม ไพ่บอก Wheel of Fortune ค่ะกลับไปดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณอยู่ ไพ่บอกว่า Wheel of Fortune ดีมากๆค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีกันราศีพิจิกค่ะ ราศีเมษราศีกุมราศีพฤษภค่ะ มาดู สำหรับ เขาอยากบอกอะไรชาวราศีเมษค่ะ คนรักของคุณเขาอยากบอกอะไรคะ ไพ่ The World ไพ่ Judgment ไพ่ The Hangman หนึ่งดาบ เอาง่ายๆนะเขากลัวคุณทิ้งเขาค่ะไพ่บอกว่าเขากลัวเสียคุณไปและเขากลัวคุณจะตัดเขาออกไปในจากชีวิต เพราะรู้ว่าตอนนี้คุณแบบใจแข็งกับเขามากขอไพ่แนะนำกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษค่ะ ไพ่แนะนำได้บอกว่าเขาแอบดูความเคลื่อนไหวของคุณเขาเป็นห่วงคุณแหละต่อให้เขาเงียบหายไปไงเขาก็ดูคุณอยู่ ใจคุณนึกคิดแล้วล่ะว่าจะเอายังไงดี ลองคิดดีๆค่ะไพ่บอกกลับมาเริ่มต้นค่ะ ยังมีการกลับมาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ของคุณไปต่อนะคะ ชาวราศีเมษ มาดูให้กับคนรักเก่าดีกว่า คนรักเก่ายังไงเอ่ย ขอไพ่ค่ะ Four of Cups มีความคิดถึงค่ะ คนรักเก่าคุณคิดถึง อยากเจอมากเลยค่ะ แต่ในที่นี้มันก็เป็นแค่เรื่องมโนที่เขาไม่สามารถที่จะเข้ามาหาคุณได้ ไพ่บอก Judgment เขามีความรู้สึกที่อยากจะโหยหาคุณแล้ว อยากที่จะมีคุณแล้วค่ะ มีอัศวินถือดาบเนาะ อ่า มันเหมือนประมาณที่ในช่วงเนี้ย ชาวชาวราศีเมษอารมณ์ร้อนนะช่วงเนี้ย ไพ่บอกเลย อืม คิงถือดาบ คือในความรู้สึกคุณอะใจแข็งมากกับคนรักเก่านะ ก็มีเกณฑ์ที่จะสื่อสารและพูดคุยค่ะ แต่ต่อให้เขากลับมาคืนดีคุณปฏิเสธนะ ชาวราศีเมษไม่ต้องการแล้วค่ะ ชาวราศีเมษเจ็บมาเยอะแล้ว ขออยู่นิ่งๆดีกว่า ไพ่เดอะซันค่ะ มันมีการแบบว่าไปกันได้ต่อแหละ ถ้าใครอยากที่จะกลับ ไปหากันต่อ ก็มีโอกาสที่จะไปกันต่อได้ค่ะ ไพ่ Hermit เหมือนต่างคนต่างเงียบหายกันไปนาน แล้วก็มีการสื่อสารและพูดคุย เขากลับมาค่ะ กลับมาสื่อสาร ใจเขายังรักอยู่สิบเหรียญ เขายังอยากมีคุณอยู่นะคะ มีไพ่ Temperance มีการอ่ามีการแบบวนมาหากันและกันอยู่ ไพ่บอกว่าสิบดาบ คุณเจ็บกับเขาหนักมากค่ะ คุณไม่ต้องการเป็นตัวเลือก คุณอยู่แบบสง่าได้ คุณอยู่ในลักษณะที่แบบว่า ไม่ต้องการที่จะเป็นตัวเลือกของใคร คุณต้องการเป็นผู้เลือกนะคะ ไพ่บอกว่าคุณมีตัวเลือกเยอะมาก ไม่จำเป็นค่ะ คนรักเก่า แต่ไพ่บอกว่ามีการวนกลับมาสื่อสารและพูดคุย นะคะ กับการที่เงียบนิ่งหายไปนานแล้วนะสำหรับคนที่ไม่ได้พูดคุย แต่ถ้าใครได้พูดคุยนี้บอกได้เลย ก็คือเหมือนประมาณที่ว่าเขายังรักคุณแหละ ยังอยากที่จะมาเริ่มต้นกับคุณใหม่ค่ะ ใจเขาอยากรู้ว่าคุณมีการเริ่มต้นใหม่หรือเปล่า คุณมีคนใหม่หรือยัง เขาคิดถึงคุณอยากเจอคุณค่ะ ชาวราศีเมษ อ่า อาจจะเป็นชาวราศีธนูค่ะ ราศีกัน ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ถ้าถามว่ามีการกลับมามีการกลับมาค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับตัว ทางชาวราศีเมษว่าจะสานสัมพันธ์ต่อไหมหรือควรหยุดแค่นี้ ขอไพ่ในความคิดของคนรักเก่าค่ะ ดูเหมือนยังแข็งอยู่เนาะ คือ เขารู้สึกว่าคุณใจแข็งมาก เขาก็รู้จุดบกพร่องอยู่นะเขาเสียใจ ที่เขาปล่อยคุณไปเขาคิดผิดไพ่ The Chariot เขาก็เลยอยากวนกลับมาหาคุณเนี่ยแหละมีเกณฑ์ที่เขาอยาก จะมาเจอคุณมีเกณฑ์ที่เขามาเจอคุณ นะคะมีคำพูดดีๆอยากคุยอยากสื่อสารมาเจอหน่อยได้ไหม เขาอยากรู้ว่าคุณมีการเริ่มต้นใหม่หรือยังหรือว่าเป็นโสดอยู่คะไพ่บอกว่า เขาได้คิดได้แล้วว่าสิ่งที่ใช่คือ คุณน่ะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทะเลาะนะ เหมือนประมาณที่ว่าชาวราศีเมษใจแข็งมากค่ะนะเขาก็คิดเหมือนกันว่าชาวราศีเมษจะมีใครหรือเปล่าคนที่แบบเข้าหาเขาคนรักเก่านะ ต่อให้มีคนมาให้เลือกเยอะก็ไม่ถูกใจเท่าคุณค่ะ คุณเป็นคนที่ใช่มากถ้าจากไพ่ไพ่บอกว่าสองถ้วยเอ้ยสองสองกระถา เขาก็ยังรอคอยให้คุณกลับมา รอคอยให้คุณใจอ่อนแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะสื่อสารแต่ในที่นี้รู้สึกว่าชาวราศีเมษไม่คุยดีนะพูดเลยเจ็บกับคุณมาเยอะจะให้มาพูดดีไม่ได้นะคะก็เหมือนประมาณที่ว่าชาวราศีเมษสร้างกำแพงกับตัวเองมากทีเดียวโดยที่ว่าชาวราศีเมษอยู่ตรงนี้ฉันแฮปปี้มากกว่าฉันมีตัวเลือกเยอะฉันมีความสุขอยู่ตรงนี้ ไม่จำเป็นที่จะต้องกลับมานะคะไพ่หกเหรียญ อ่ามันเหมือนประมาณที่เขาอยากให้คุณพูดคุยกับเขาหน่อยเขาเสียใจเขาอยากสื่อสารและพูดคุยกับคุณ อาจจะเป็นชาวราศีกันค่ะ ชาวราศีกรกฎเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายที่ผ่านการแต่งงานนะคะหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนเลยหรืออยู่ไกลจากคุณหรืออาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะบางคนบอกเอ้ยอยู่อยู่ไม่ไกลนะคะแค่ ห้าสิบโลเอง ก็ความหมายก็อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ อ่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณหน่อยค่ะว่าจะเป็นในรูปแบบไหนเอ่ย ไพ่ The Tower คนรักเก่าไพ่พังพังนะคะแต่ก็มีการพูดคุยอยู่บอกเลยชาวราศีเมษสร้างกำแพงให้กับตัวเองมากทีเดียวเหมือนรักตัวเองมากขึ้นแล้วเนาะห้าถ้วยค่ะ อ่ามันเหมือนประมาณที่ว่ายังมีความคิดถึงกับคุณอยู่นะไพ่สี่กระทาค่ะเขายังมีความมั่นคงกับคุณอยู่ค่ะก็มีการพูดคุยและการสื่อสารอยู่นะคะไพ่บอกว่า เขาอยากให้คุณคุยกับเขาบ้างไม่ใช่เงียบและนิ่ง The Magician เขาอาจจะมีความพยายามอยู่เหมือนกันว่าเขาอยากรู้ว่าคุณมีคนอื่นหรือเปล่าแต่ไพ่บอกว่าคุณมีตัวเลือกเยอะแยะเลยจ้ะ คุณไม่ได้สนใจคุณไม่ได้แคร์ค่ะไพ่บอกเขาก็มีการที่แบบว่า The Tower อกหักเหมือนกัน ดูเหมือนคุณดูดีมีเสน่ห์มากในช่วงนี้อาจจะหล่อหรือสวยไพ่บอกว่ามีการสื่อสารและพูดคุยแหละนะแต่ด้วยความที่แบบว่า คุณใจแข็งมากจริงๆไพ่ The Hanged Man เขาได้คิดแล้วล่ะว่าณตอนนี้เขาคงเสียคุณไปแล้ว ถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมเขารักคุณอยู่ค่ะ แต่ในที่นี้มันอาจจะเป็นการที่แบบเออรักที่มันยังไปต่อกันไม่ได้แล้วมันควรที่จะจบอยู่ตรงนี้ นะคะไพ่ได้มาบอกนะคะว่าเหมือนประมาณที่ว่าคุณดูมีเสน่ห์มากเลยช่วงนี้ อ่า อ่าอาจจะเป็นชาวราศีกุมค่ะที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ค่ะ อ่าไหนดูซิคนรักเก่าอยากจะบอกอะไรชาวราศีเมษเอ่ย ขอไพ่ค่ะ คนรักเก่าอยากบอกอะไรชาวราศีเมษค่ะ คุณใจแข็งมากเลยคุณยังไม่รักเขาหรอ เขาประมาณจะถามว่าคุณไม่รักเขาแล้วหรอ อยากจะถามอะ ลดอีโก้ลงหน่อยได้ไหม Justice เขาต้องการแบบเอ่อสิ่งที่ถูกต้องอะเหมือนการที่คุณเลิกลากันเพราะว่าในเรื่องของความถูกต้องความชัดเจนหรือเปล่า คุณใจแข็งมากชาวราศีเมษเขารู้สึกอย่างนี้ ให้โอกาสเขาได้พูดคุยหรือแก้ตัวหน่อยได้ไหมประมาณนี้ค่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะ มีไพ่ผ่าขึ้นมา คุณอาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ไพ่บอกว่ามีเกณฑ์กลับมาค่ะการเริ่มต้นใหม่ นะคะของชาวราศีเมษไพ่บอกว่าลองหาคำตอบกับตัวเองว่าคุณยังต้องการเขาอยู่ไหมคุณยังให้อภัยเขาได้อยู่ไหมคุณอาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ถ้าเขาใช่ให้กลับมาใน ในฉบับที่แบบดีแล้วก็ไม่มีอุปสรรคนะคะ อ่านี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนิดด้วยนะคะนิดพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยไว้ในที่นี้นะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ข้างล่างได้ค่ะสอบถามราคาได้จ้ะสวัสดีค่ะ